สวัสดีค่ะ ชื่อเด็กหญิงเบญญาภาเอกพงษ์ไพศิษฐ์ชื่อเล่นชื่อมิเฮค่ะ อายุ 14 ปีค่ะ ประมาณปีหนึ่งค่ะชอบวิทย์คณิตอังกฤษแล้วก็ชอบศิลปะ เพราะว่ามันผ่อนคลายจะได้ไม่เครียดกับวิชาอื่นค่ะ บ้านก็ไม่ค่อยวาดรูปแต่ว่า ถ้าวาดรูปก็จะ ชอบวาดรูปแบบพวกดาวอวกาศแล้วก็ทิวทัศน์ธรรมชาติค่ะ เป็นสีอะคริลิกค่ะ จะมีรูปทิวทัศน์ภูเขาหลากสี แล้วก็จะมีถนนที่ส่วนใหญ่มันจะเป็นรูปท้องฟ้าต้นไม้3ต้น อันต่อไปก็จะเป็นรูปแม่น้ำแล้วก็จะเป็นรูปปลาหมึก แล้วก็จะเป็นทิวทัศน์ตอนกลางคืนค่ะ ล่าสุดก็คือรูปนี้ค่ะ มีรูปน้ำตกค่ะ ชอบรูปน้ำตกมากที่สุดเพราะว่าเป็นคนถ่ายเองแล้วก็ เป็นรูปถ่ายตอนไปเที่ยวค่ะ อันที่เป็นแม่น้ำเพราะว่าเมฆมันเป็นหลายสีค่ะ ปัญหามากที่สุดก็คือ สีขาวไม่พอมันต้องใช้สีขาวเยอะ แล้วก็ก้อนเมฆคือ ระบายแล้วสีมันไม่กลืนกัน รูปนี้ใช้เทคนิคสีอะคริลิกค่ะ อันนี้เป็นรูปตอนไปเที่ยวกับ ครอบครัว อันนี้เป็นรูปถ่ายที่แม่ถ่าย ให้ หนูกับน้อง แล้วเอาไปให้ AI แปลให้มันวาดง่ายขึ้นระบายง่ายขึ้นค่ะ
อ๋อมันเป็น
ตอนนี้ใกล้เสร็จแล้วค่ะ ก็ยากสุดก็น่าจะเป็นวาดใบหน้าค่ะ
ชี้ได้นะว่าตรงไหนอะไรเงี้ย
วาดตรงใบหน้าที่ไม่ถนัดสุดก็คือตรงจมูกอะค่ะ มันไม่เคยวาดจมูกแล้วมันรู้สึกวาดแล้วมันแปลกๆ ถ้าเป็นแบบรูปอนาโตมีรูปคนก็จะเป็นสเก็ตเฉยๆ แล้วก็มันจะเป็นแบบ front view จะไม่ได้เป็นแบบมองข้างๆค่ะ เลยไม่ถนัด ก็ <laughs> เกือบ 100% แล้วประมาณ 95% ส่วนตัวคิดว่าศิลปะมันสำคัญเพราะว่าต้องเอาไว้ผ่อนคลายตัวเองโดยเฉพาะคนที่แบบ เรียนหนักวิชาที่ยากๆก็เอาศิลปะมาผ่อนคลาย มันไม่เครียด ก็แล้วแต่รูปอะค่ะ ตอนนี้ยังไม่แน่ใจแต่ตอนนี้สนใจมากที่สุดก็จะเป็น พวกวิศวกรรมอะค่ะ นักวิทยาศาสตร์นี่ไม่แน่ใจเพราะว่าคิดว่าตัวเองไม่ได้ถนัดวิทยาศาสตร์ขนาดนั้นถนัดพวกคณิตมากกว่าวิทยาศาสตร์แล้วชอบศิลปะชอบวาดรูปด้วยก็น่าจะไปควบคู่กันได้ค่ะ